ทีมงาน ส.ภิญโญสวัสดีครับผมก็ปิกมาป้ากันแหมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดของการปักเบ็ดดุกในไหนาของหมู่เฮาแล้วนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับผม ก็มา ติดตามรับชมรับพอรับก้อยกันครับว่าทริปสุดท้ายเนี่ยมันจะม่วนจะงั้นจะโหดมันหาขนาดไหนก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องรับชมได้เลยครับผม ครับผมช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงเบรกครับอันสว่างกำลัง แปลงไม่เสียบไม่หีบนะครับ มาจะมาย่างไก่นะครับผมก็เตรียมไก่มาตัว นี่ก็คือห้างตีพักของเราสำหรับคืนนี้นะครับ เลิศหรูอลังการวิสมายามาก นี่ก็เป็นแนวทริปนะครับในการ ออกหมาย ใส่เบ็ดที่ค่อนข้างชุกละหุกแล้วก็วุ่นวายปะเถอะ สหาหมายปะปะครับ หรือหมาย วนหาน้ำกัน วันนี้มีพระจันทร์สวยเด่นด้วยครับดูพระจันทร์นะครับ นี่ครับผม นี่หันสว่าง เจอนะครับ <coughs> โอ้ กองตกน้ำอย่างนี้ยุ่งหรอปะ นะครับ อย่างนี้นะ ปลาช่อนครับ อ้าว เต็มได้ครับผม ออกได้ ดูความทุลักทุเลครับ <laughs> อันนี้มันเป็นหนองนะครับ หนองผักบุ้งนะครับ โอ้ อย่างลำบากเหมือนกันครับ
พุทธครับ
เบ็ดปุ๊ดเนี่ยนะครับ
โอ้ปลากระหายแล้ว
เกาะเหยื่อไหมนะครับ เหยื่อมด เด้อ โอ้ยลงยากปะ โอ้ครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ คันสว่างจะขึ้นมานะครับ เฮ้ยโฉม
ครับ
สวยงามครับปลาดุก โอเค แต้มที่สองนะครับ ไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่เข้าไปนะครับ นี่นี่คือเทคนิคการเกาะเหยื่อนะครับ
นี่มันเบ็ดน้อยไปแล้วครับ
โอ้โห <laughs> ไปครับไปกันต่อครับ
มีตัวครับมีตัว
มีตัวครับมีตัวครับ
อยู่อยู่ไหมครับอยู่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 ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
นะครับ โอ้โกงมาเลย โอ้
อยู่ไหมครับ
ครับสว่างกำลังรุ่นอยู่นะครับ ต้องเคลียร์พื้นที่ครับ
ดูครับดู
หัวปลาเนี่ยครับ โอ
ดูครับโอ้้ย
ยหวานหวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยดูใหญ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีๆแล้ว สุดยอดครับ
หลุดเบ็ดพอดีครับ
ลูกเนี้ยครับลูกเนี้ยครับ สุดยอดสุดยอดพอเบ็ดครับ กดลงงง โอ้ย โอเคโอเคสุดยอด ช็อตนี้เด็ดมากครับผม เอาละครับผมท่านผู้ชมครับ
โอ้มีตัวครับมีตัวครับ
ต่อแล้วครับ
อะไรครับ
ไปนี่ ว้าว
โอ้ยช่อนเล็กครับ
ปลาช่อนปลาช่อน
มีตัวครับมีตัว
ลายนี้ว่ะ
โอ้ยตรงนี้มันได้ใส่
ถึงอืม น้องย่างมาถึงนี่ ครับ ชมกันควักโฮงครับ
เอากลางนะ
ยัง ปู <laughs> ปูหนีมือ
ฝาน้ำฝามันก้อนเห็นกลางนะ
นะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ไก่ย่างของเขาก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับไก่ย่าง สิบเอ็ดดาว <laughs> สุดยอดเลิศรสครับผม มาครับมีน้องครับมากินไก่ย่างด้วยกันนะครับ ผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอกล่าวอำลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่างหนึ่งแบตผมก็หมดแล้วครับผมเปิดแฟลชได้ละ แล้วก็เฮาก็มาปะกันใหม่ใน ฤดูกาลปัก เบ็ดป่ากอปู้นะครับหน้าหนาวนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ